สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะมาเช็คจอกันเลยว่าจอสามารถกดได้สัมผัสได้ไหม
สามารถใช้ Wi-Fi ที่นี่เข้าแอปได้เลยนะคะ
ตัวนี้กดได้นะคะ ตัวนี้ปุ่มโฮมของลูกค้ากดไม่ได้มาอยู่แล้วนะคะ เรามาสัมผัสหน้าจอกัน หน้าจอสัมผัสได้นะคะ โอเค นะคะลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นกดได้นะคะ เรามาเช็คตัวชาร์จ แบตชาร์จเข้าสัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ เราจะมาเช็คเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงบนดู
บริการยกเลิกรับ SMS ดอกจัน 137 โทรฟรีค่ะ dtac ขอแนะนำ
เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
เลิกรับ SMS เช็คยอด เปิดสายนัดชำระ และอื่นๆ โทร ดอกจัน 777 ฟรี เบอร์เดียวได้ทุกบริการค่ะ ยกเลิก SMS พิเศษ โฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก dtac กด
เราจะมาเช็ค แฟลชสามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเช็ค ลำโพง ล่างกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ไมค์ดูนะคะ เก็บเฉยไม่ได้ ตัวนี้กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เดี๋ยวเราจะมาลองฟังดูนะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ค่ะก็ได้ยินนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ